วันนี้พามาเช็คเกี่ยวกับโปรไฟล์ติดเหลืองแดง ที่มันสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ เข้ามาที่กล่องสนับสนุนครับ จากนั้นก็ไปที่รายงาน เราก็จะเห็นหน้านี้ทั้งหมด ก็จะมีการโพสต์เตือนต่างๆตั้งแต่อดีตชาติเนาะ เฟซบุ๊ก ก็จะขุดขึ้นมาทั้งหมด มันก็จะทำให้โปรไฟล์แล้วสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ ถ้าจะตามไปลบไปอะไรก็ลองดูครับน้องๆ ต้องไปไล่ลบให้เขานะ ไม่งั้นมันจะสร้างรายได้ไม่ได้ วิธีที่สองก็คือว่าเข้ามาที่โปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์เลย แล้วมันจะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะ จากนั้นเราก็เข้าไปดูนะ แล้วมันก็จะมีสิ่งที่เราเคยทำผิดเคยอะไรนะ บางทีเราเคยทำผิดมันก็จะบันทึกไว้ตรงนี้ เราก็ไปลบให้เขา